สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับอาจารย์ Bupannee ในรายวิชาภาษาไทยเพื่ออาชีพอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็เริ่มจะคุ้นเคยกับการเรียนออนไลน์แล้วใช่ไหมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะหัวข้อที่เราจะเรียนกันเนี่ยหลังจากที่เราพูดเรื่องการอ่าน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์อะไรต่างๆ ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาขึ้นเรื่องเกี่ยวกับทักษะใหม่ค่ะ ซึ่งจริงๆอะทักษะเนี้ยเป็นทักษะอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะ อาจารย์คิดว่านะคะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็มักจะ กลัวกับการฝึกฝนในทักษะนี้นะคะ ซึ่งนั่นก็คือเรื่องของทักษะการพูดนั่นเองค่ะ โดยในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันแล้วก็เรียนรู้กันเกี่ยวกับบทที่ 4 ค่ะ เป็นบทที่มีชื่อว่าการพูดนำเสนองานนั่นเองค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงจะเคยมีประสบการณ์ในการนำเสนองานหน้าชั้นเรียนกันทุกคนแล้วแหละนะคะ เวลาเราทำรายงานหรือทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณครูก็จะมีการมอบหมายให้พวกเราเนี่ยหรือว่าแต่ละกลุ่มของพวกเราเองนะคะ ออกมานำเสนอข้อมูลให้กับเพื่อนๆนะคะ หลายๆคนเนี่ยรู้สึกประหม่ามาก แล้วก็รู้สึกว่าให้ฉันทำอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่การพูดนำเสนอนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนที่บอกไปก็คือทักษะเนี่ยสำคัญมากๆกับพวกเรานะคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการพูดนำเสนอนะคะ ซึ่งอาจารย์ก็จะมีเคล็ดลับหลักการเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะทำให้พวกเราเนี่ยมีทักษะการนำเสนองานที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันได้เลย เอาละค่ะ บทที่ 4 นะคะ เกี่ยวกับการพูดนำเสนองานค่ะ พูดถึงแล้วนะคะ การพูดนำเสนองานเนี่ยหมายถึงอะไร การพูดเรารู้จักอยู่แล้วแหละ ว่าการพูดคือการที่เราเนี่ยถ่ายทอดเนาะ สิ่งที่เราต้องการจะสื่อไปไม่ว่าจะเป็นความรู้สึก ความนึกคิด ความรู้หรืออะไรต่างๆเนี่ย ถ่ายทอดผ่านทางเสียงออกไปนะคะ ซึ่งการพูดนำเสนองานเนี่ยก็หมายถึงการถ่ายทอดเรื่องราว ข้อมูล ความรู้ ความคิดเห็นที่ได้จากการฟังแล้วก็การดูเนี่ยมาให้กับผู้ที่ฟังเนี่ยได้รับทราบนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การพูดสรุปงาน การพูดนำเสนอไอเดียในการจัดกิจกรรมต่างๆนะคะ รวมไปถึงอาจจะเป็นการพูดนำเสนอความคิดเห็นอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นการพูดนำเสนองานเช่นเดียวกันค่ะ ทีนี้การพูดนำเสนองานเนี่ยจะมีความสำคัญยังไงบ้างนะคะ เยอะแยะเลยอาจารย์บอกได้เลยนะคะ แล้วชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นชีวิตของการเป็นนักเรียนหรือว่าชีวิตในวัยทำงานเนี่ยก็ต้องเจอการพูดนำเสนองานทั้งนั้นเลยค่ะ ซึ่งการพูดนำเสนองานเนี่ยก็เป็นทักษะการสื่อสารที่จำเป็นมากๆนะคะ ใช้ในหลายโอกาสเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอโครงการนะคะ ตอนปี 3 ได้เจอแน่ๆนะคะ การนำเสนอโครงการ การนำเสนองานหน้าชั้นเรียนนะคะ หรือจะเป็นการรายงานความคืบหน้าของงานต่างๆ อีกหน่อยถ้าสมมติว่าเราไปทำงานอาจจะได้รับผิดชอบให้ทำโปรเจกต์หรืออะไรต่างๆเนี่ย ก็เจ้านายก็อาจจะมีการมอบหมายให้เรานำเสนอเนาะว่าโปรเจกต์นี้มันดียังไงอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็ต้องใช้ทักษะการนำเสนอค่ะ ซึ่งหากเราฝึกฝนบ่อยๆนะคะ จนเกิดทักษะการนำเสนองานที่ดี ก็จะทำให้การพูดของเราเนี่ยเกิดความน่าเชื่อถือค่ะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยเกิดประสิทธิภาพที่ดีในการสื่อสารนั่นเองค่ะ เรียกว่าใครพูดนำเสนองานได้เก่งเนี่ยได้เปรียบในการทำงานมากๆเลยค่ะ ทีนี้มาถึงเคล็ดลับของเราแล้วนะคะ หลักการพูดนำเสนองานที่ดีเนี่ยควรจะต้องคำนึงหรือว่าควรจะต้องมีหลักการพูดยังไงบ้างนะคะ โดยที่หลักการพูดนำเสนองานที่ดีเนี่ยก็จะมีอยู่ 3 หลักใหญ่ๆด้วยกันค่ะ 1 เลยนะคะ การพูดนำเสนองานที่ดีเนี่ยจะต้องมีโครงสร้างการนำเสนอที่ชัดเจนค่ะ โครงสร้างหมายถึงอะไรนะคะ โครงสร้างก็หมายถึง เรื่องราวเนื้อหาที่เรามีการวางแผนมาเป็นอย่างดีว่าในการพูดครั้งเนี้ยเราจะนำเสนอประเด็นอะไรบ้าง หัวข้ออะไรบ้าง โดยเรียงลำดับอย่างเป็นขั้นเป็นตอนแล้วให้เนื้อหาเนี่ยมันเชื่อมโยงต่อเนื่องกันนะคะ จะได้ดูน่าสนใจนั่นเอง ซึ่งอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยเนาะของการ เตรียมตัวในการพูดนำเสนองานนั่นเองค่ะ อันที่2นะคะ หลักการพูดนำเสนองานที่ดีเนี่ยนั่นก็คือว่าเราควรจะนำเสนอในจุดที่เป็น ประโยชน์กับผู้ฟัง หมายความว่าเวลาผู้ฟังเนี่ยเขามาฟังเรานำเสนอเนี่ยเขามักจะคาดหวังว่าเขาเนี่ยน่าจะได้ประโยชน์หรือว่าได้รับอะไรบางอย่างไปจากเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้คนฟังเขาประทับใจในการพูดนำเสนองานเราเนี่ยนะคะ เราควรจะพูดในประเด็นที่เป็นประโยชน์กับผู้ฟังค่ะ จะทำให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความประทับใจแล้วก็ รู้สึกว่าการพูดของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์นะคะ อันที่3นะคะ การพูดนำเสนองานที่ดีเนี่ยไม่ควรมีรายละเอียดมากหรือยาวเกินไปค่ะ สิ่งสำคัญก็คือจะต้องมีการคำนวณนะคะ ระยะเวลาให้ดีนะคะ ว่าในการพูดนำเสนองานของเราเนี่ยมีระยะเวลาในการพูดกี่นาทีนะคะ แล้วก็จะต้องเตรียมตัวเตรียมเนื้อหาเนี่ยให้เหมาะสมกับการพูดของเราค่ะ อันนี้เป็นหลักการง่ายๆ3หลักการเนาะ ทีนี้อันต่อไปค่ะ เป็นเรื่องที่ว่าข้อควรคำนึงในการพูดนำเสนอผลงานนะคะ มีอะไรบ้างล่ะ เวลาเราจะพูดนำเสนอผลงานเนี่ยเราควรจะคำนึงในเรื่องอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยคือจะต้องคำนึงในเรื่องของวัตถุประสงค์ในการนำเสนอนะคะ คนพูดหรือเราเนี่ยจะต้องชัดเจนก่อนค่ะ ว่าตัวเองเนี่ยอยากจะนำเสนอสิ่งใดนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยการนำเสนองานเนี่ยก็มักจะมีวัตถุประสงค์เนี่ยแบ่งออกเป็น2อันเนาะ คือ1เป็นเรื่องของการนำเสนอข้อมูลข้อเท็จจริงต่างๆ อย่างเช่น อาจจะเป็นรายงานการทำงาน รายงานการปฏิบัติงานประจำเดือน หรือว่าอาจจะเป็นการรายงานสถิติผู้ติดเชื้อ โคโรนา -19 นะคะไวรัสโคโรนาที่มีการรายงานกันอันนี้เขาเรียกว่าเป็นการนำเสนอข้อเท็จจริงนะคะส่วนอีกแบบนึงเนี่ยเป็นวัตถุประสงค์เพื่อนำเสนอเพื่อให้คล้อยตามอันนี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของการที่เราเป็นการนำเสนองานการนำเสนอโปรเจกต์ต่างๆเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเขาคล้อยตามไปกับข้อมูลที่เรานำเสนอแล้วก็รู้สึกว่า
ไหนก็อ่านตรงไหน แล้วเสร็จแล้วตอนนี้ เห็น
เฮ้ยไอเดียเราดีอ่ะความคิดเราดีมากเลยอยากจะซื้อสินค้าของเราอยากจะสนับสนุนให้เราทำงานนี้แบบนี้นะคะซึ่งการพูดเพื่อนำเสนอผลงานให้คล้อยตามเนี่ยเราก็ต้องพยายามชูในประเด็นที่เจ๋งๆของงานของสิ่งที่เราพูดนะคะเพื่อทำให้ผู้ฟังเนี่ยเขารู้สึกคล้อยตามนั่นเองค่ะ
แล้ว ลองไปดู
มาถึงข้อควรคำนึงในเรื่องที่2ที่เราควรจะคำนึงถึงเวลาพูดนำเสนองานนะคะคือเรื่องของลักษณะของผู้ฟังหรือว่ากลุ่มผู้ฟังนั่นเองค่ะเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องดูด้วยนะคะว่าผู้ฟังที่เราจะไปพูดกับเขาเนี่ย
อ่ะแล้วมันจะออกมายังไง ออกตรงนั้น อ่านแล้วมันจะออกมาตรงไหน
ผู้ฟังมีจำนวนมากไหม
อ๋อ
อายุของผู้ฟังอายุเท่าไหร่นะคะระดับความรู้เป็นอย่างไรมีความสนใจอะไรยังไงบ้างเพื่อที่ว่าเราจะได้ออกแบบการพูดของเราเนี่ยให้เหมาะสมนะคะยกตัวอย่างเช่น
ยากเก็บ
ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยจะไปพูดให้กับเด็กๆนำเสนอผลงานให้กับเด็กฟังใช่ไหมคะเด็กๆเนี่ยเราก็อาจจะ
แต่ยังไปนั่งได้อยู่
มีเขาเรียกว่าวุฒิภาวะที่น้อยหรืออาจจะประสบการณ์น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดของเราเนี่ยก็ต้องพูดให้มันเข้าใจง่ายๆนะคะไม่ใช้ภาษาที่ซับซ้อนต้องพูดให้ช้าๆชัดเจนนะคะหรือถ้าพูดกับเด็กเล็กมากๆเนี่ยก็อาจจะมีการใช้วิธีการในการหลอกล่อลูกเล่นต่างๆให้มันดูน่ารักตรงกับวัยของเขานะคะในอีกแง่หนึ่งถ้าสมมติว่าเราจะไปนำเสนองานให้กับเจ้านายหรือผู้ที่มีวุฒิภาวะมากกว่าเนี่ยตัวเราเองก็จะต้องเตรียมข้อมูลให้กับตัวเองเวลาพูดเนี่ยให้มันแน่นๆให้มันเป๊ะๆนะคะเวลาพูดก็ต้องทำตัวให้น่าเชื่อถือมากที่สุดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เรารู้ข้อมูลของกลุ่มผู้ฟังเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยออกแบบการพูดนำเสนอได้เหมาะสมมากขึ้นนั่นเองค่ะ ไปค่ะไปกันต่อที่ข้อควรคำนึงในข้อที่3นะคะสิ่งที่เราควรคำนึงในข้อที่3คือข้อมูลประกอบในการนำเสนอนั่นเองค่ะบางทีการพูดอย่างเดียวเนี่ยอาจจะดูไม่น่าเชื่อถือแล้วก็อาจจะทำให้ไม่น่าสนใจนะคะจำเป็นที่จะต้องมีการนำเอาสื่อต่างๆหรือว่าข้อมูลเนี่ยมาประกอบการนำเสนอด้วยเพียงแต่ว่าการเลือกข้อมูลเนี่ยเราก็ควรจะเลือกข้อมูลให้มันเหมาะสมกับเรื่องที่เราจะพูดนะคะข้อมูลนั้นถูกต้องแล้วก็มีความน่าสนใจแล้วก็ตรงประเด็นนั่นเองค่ะ อันที่4นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการส่งสารและการตอบคำถามค่ะหมายความว่าในการที่เราจะพูดเนี่ยเราควรจะต้องดูอะไรบ้างนะคะเวลาพูดหนึ่งเลยเตรียมเรื่องสถานที่ให้พร้อมนะคะดูให้หมดว่าเราจะพูดในห้องประชุมเป็นยังไงอุปกรณ์ที่เราจะพูดเนี่ยนะคะใช้ไมค์ไหมใช้โปรเจคเตอร์หรือเปล่ามีรีโมทมีอะไรต่างๆไหมแล้วอุปกรณ์เหล่านั้นอ่ะมันทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพหรือเปล่านะคะนอกจากนั้นแล้วนะคะขณะพูดเราก็ต้องเตรียมตัวเองเนี่ยให้ดีด้วยเริ่มจากบุคลิกภาพเลยนะคะหน้าตาผมเผ้าเป็นยังไงบ้างดูแล้วเรียบร้อยหรือเปล่าการแต่งกายเหมาะสมไหมนะคะการเวลาเราพูดเนี่ยนะคะก็ควรจะพูดให้มันดูน่าเชื่อถือนะคะ มั่นใจจริงใจสุภาพนะคะ มีการสบตาผู้ฟังนะคะ ใช้น้ำเสียงได้เหมาะสมนะคะ อันนี้สำคัญมาก ซึ่งเราสามารถที่จะทำได้นะคะ ถ้าหมั่นฝึกฝนบ่อยๆนั่นเองค่ะ ที่สำคัญขอเน้นเลยนะคะ ก็คือเราไม่ควรที่จะอ่านข้อมูล ประหนึ่งว่าเอาข้อมูลกลางออกมาเป็นแผ่นๆเลย อ่านแบบนี้นะคะ ทำให้เราดูไม่น่าเชื่อถือแล้วก็ไม่เป็นมืออาชีพค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนละว่าการที่เราจะพูดนำเสนอสักหนึ่งเรื่องเนี่ย เราจะมีขั้นตอนในการเตรียมตัวแล้วก็การพูดยังไงบ้างนะคะ เรามาเริ่มกันที่ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็คือขั้นเตรียมการนำเสนอผลงานนั่นเองนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นขั้นที่เราจะรวบรวมข้อมูลแล้วก็จัดทำโครงร่างนะคะ ซึ่งงานในวันนี้เนี่ยก็คือขั้นนี้นั่นเองแหละค่ะ ขั้นที่2เนี่ยก็คือขั้นเข้าสู่เรื่องที่จะนำเสนอ อันนี้เนี่ยเป็นขั้นในการพูดแล้วนะคะ เพียงแต่ว่าการพูดนำเสนอเนี่ย ถ้าอยู่ดีๆเรามาพูดเลยว่า สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Bupannee Nantajariya วันนี้จะมาพูดเรื่อง ผลกระทบจากโรคโควิด ดูแล้วไม่น่าสนใจเลยนะคะ ถ้าจะให้ดีเนี่ยเราก็ควรจะมีการเกริ่นนำเพื่อให้เกิดความน่าสนใจด้วยนั่นเองนะคะ รวมไปถึงมีการกล่าววัตถุประสงค์ในการนำเสนองานค่ะ ขั้นต่อไปนะคะ เป็นการพูดนำเสนอผลงาน อันนี้เนี่ยก็คือเป็นการพูดนำเสนอข้อมูลที่เราได้จัดเตรียมไว้นะคะ โดยอาจใช้สื่อประกอบนำเสนอเพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยได้เข้าใจได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนขั้นที่4เนี่ยเป็นขั้นของการสรุปการนำเสนอผลงานนะคะ และขั้นที่5เป็นขั้นที่เราเนี่ยเปิดโอกาสให้ผู้ฟังเนี่ยได้ถามคำถามเรานะคะ หรือให้ข้อเสนอแนะ และเราเองก็ตอบคำถามตอบข้อสงสัยให้กับผู้ที่เข้ามาฟังเรานำเสนองานค่ะ เรียบร้อยไปแล้วเนาะสำหรับหลักการอะไรต่างๆนะคะ ต่อไปอันนี้อาจารย์จะเพิ่มเติมให้นะคะ อธิบายก่อนที่พวกเราเนี่ยจะได้ไปทำแบบฝึกทักษะนะคะ classwork ของเราในวันนี้ นั่นก็คือเกี่ยวกับการเขียนโครงร่างนั่นเองค่ะ เวลาเราจะพูดแต่ละครั้งเนี่ยอาจารย์แนะนำว่าเราควรจะมีการเตรียมหรือว่าเขียนโครงร่างไว้ซะก่อนนะคะสำหรับคนที่มีความเชี่ยวชาญมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่ต้องเขียนเป็นบทพูดนะคะ แต่ว่าสำหรับพวกเราที่กำลังอยู่ในขั้นของการฝึกเนี่ยอาจารย์ก็แนะนำว่าควรจะมีการเขียนบทพูดเสียก่อนนะคะ เพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยได้มีการเรียบเรียงแล้วก็ตรวจทานว่าบทที่เราพูดเนี่ยมันมีความเหมาะสมต่อเนื่องกันหรือเปล่านะคะ โดยการเขียนโครงร่างเนี่ยจะต้องเริ่มจากอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลย คิดก่อนว่าพวกเราเนี่ยอยากจะพูดเรื่องอะไรนะคะ หัวข้อที่เราต้องการพูดเนี่ยคือเรื่องอะไรนะคะ โดยแนะนำให้เป็นเรื่องที่เราสนใจหรือกำลังเป็นเรื่องที่น่าสนใจในขณะนั้นๆนะคะ หลังจากนั้นเนี่ย เวลาเราเลือกหัวข้อก็ควรจะกำหนดประเด็นให้ชัดเจนนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บได้หัวข้อเรียบร้อย สิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือมาทำบทพูดนั่นเองค่ะ ซึ่งบทพูดส่วนใหญ่เนี่ยจะประกอบไปด้วย3ส่วนหลักๆนะคะ ส่วนแรกเราเรียกว่าส่วนเกริ่นนำ ส่วนที่2คือส่วนเนื้อหา และส่วนที่3คือส่วนสรุปนั่นเองค่ะ โดยส่วนเกริ่นนำเนี่ยนะคะ เป็นส่วนที่เราเนี่ยไว้สำหรับแนะนำตัวแล้วก็เกริ่นนำในเรื่องที่จะพูดค่ะ ส่วนที่2ส่วนเนื้อหาเนี่ยก็คือเป็นส่วนที่เราพูดเกี่ยวกับประเด็นข้อมูลที่เรา
อ๋อจ้ะจ้ะ
เตรียมมาก็ต้องมีการเรียงกันให้ต่อเนื่องนะคะท้ายที่สุดก็คือส่วนสรุปก็เป็นการสรุปสั้นๆทิ้งท้ายข้อคิดหรือประโยชน์นั่นเองค่ะ
จ้ะ
เอาละค่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะอาจารย์ก็จะมีตัวอย่างการเขียนโครงร่างคร่าวๆให้กับพวกเราได้
จ้ะ
ดูกันนะคะก่อนที่เราจะไปเขียนจริงค่ะ ค่ะสำหรับบทตัวอย่างนะคะเป็นบทการพูดนำเสนอซึ่งอาจารย์ก็มาให้พวกเราดูก่อนเนาะว่าเวลาเราเขียนเนี่ยเราควรจะเขียนยังไงบ้างนะคะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นการแนะนำไกด์ไลน์ให้กับพวกเราเฉยๆเนาะซึ่งหัวข้อที่อาจารย์เลือกมาเป็นตัวอย่างให้พวกเราในวันนี้นะคะคือการเลือกหัวข้อเรื่องโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ที่พวกเรารู้จักกันนั่นเองค่ะ อย่างพวกเราเนี่ยก็อาจจะเลือกเป็นหัวข้ออื่นๆที่เราสนใจก็ได้นะคะทีนี้พอเราเลือกหัวข้อได้เสร็จแล้วปุ๊บเรียบร้อยนะคะขั้นต่อไปที่เป็นไฮไลท์สำคัญก็คือการที่เราจะต้องเขียนบทพูดนั่นแหละค่ะโดยที่บทพูดของเราเนี่ยจะแบ่งออกเป็น3ส่วนนะคะทวนกันอีกทีนึงส่วนแรกคือส่วนเกริ่นนำส่วนที่2คือส่วนของเนื้อหาและส่วนที่3คือส่วนของสรุปค่ะโดยที่นะคะส่วนของส่วนเกริ่นนำนั้นจะเป็นส่วนที่เราเนี่ยเอาไว้ใช้แนะนำตัวเองค่ะโดยนักศึกษาก็จะต้องแนะนำชื่อนามสกุลนะคะพร้อมทั้งระดับชั้นเรียนนะคะสถานศึกษาสาขาที่ตนเองสังกัดอยู่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการ พูดเพื่อเกริ่นนำเข้าสู่เรื่องที่ตนเองกำลังจะพูดนั่นเองค่ะโดยที่ในตัวอย่างนี้นะคะอาจารย์ก็จะพูด เป็นตัวอย่างให้กับพวกเรานะคะยกตัวอย่างเช่นแนะนำตัวก็บอกไปเลยว่าสวัสดีค่ะดิฉันนางสาว Bupannee Nantajariya นักศึกษาปวชชั้นปีที่1แผนกช่างยนต์คณะช่างอุตสาหกรรมวิทยาลัยเทคโนโลยีพายัพและบริหารธุรกิจ ค่ะอันนี้คือการแนะนำตัวของเราเนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนของการเกริ่นนำนั่นเองค่ะ ถ้าสมมุติว่า เราเนี่ยจะเกริ่นนำแบบธรรมดาก็คือการที่เราบอกไปเลยตรงๆว่าวันนี้เราจะมาพูดนำเสนอเรื่องโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 อันนี้คือเป็นการเกริ่นนำแบบธรรมดานั่นเองเนาะ ถ้าเกิดนะคะเราอยากจะพูดให้ดูน่าสนใจมากขึ้นเนี่ยอาจารย์ก็แนะนำว่าเราก็ควรจะมีศิลปะในการพูดเล็กน้อยเนาะอย่างเช่นเราอาจจะใช้วิธีการบอกว่า ถ้าพูดถึงสถานการณ์ที่กำลังเป็นที่สนใจในณปัจจุบันนี้เนี่ยคงไม่มีใครไม่รู้จักนะคะในโลกของ ในเรื่องของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ซึ่งนับว่าเป็นปรากฏการณ์ครั้งสำคัญในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติอะไรแบบนี้เป็นต้นนะคะซึ่งก็จะเป็นการเกริ่นนำที่ทำให้ดูน่าสนใจมากขึ้นนั่นเองค่ะ หลังจากที่เราพูดเกริ่นนำไปเรียบร้อยแล้วนะคะขั้นต่อไปก็จะเป็นการพูดถึงเนื้อหาซึ่งก็คือการพูดถึงข้อมูลที่เราเตรียมมาค่ะโดยที่เราเนี่ยจะต้องมีการเตรียมข้อมูลเนี่ยให้เหมาะสมกับระยะเวลาที่มีค่ะ ส่วนของเนื้อหาที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ยนะคะ เราก็ควรจะต้องเตรียมไว้ก่อนว่าเวลาเราจะพูดเรื่องนี้เนี่ยเราจะพูดประเด็นอะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นโรคติดเชื้อ โคโรนาเนี่ยนะเนาะ อาจารย์ก็คิดว่าน่าจะพูดอยู่ถึง 4 หัวข้อหรือว่า 4 ประเด็นสำคัญสำคัญนั่นก็คือโรคเนี้ยคืออะไรนะคะกำเนิดโรคเนี้ยมาจากไหน แล้วก็อาการของโรคเป็นยังไงบ้าง วิธีการรักษาควรจะเป็นแบบไหนนะคะ ซึ่งหลังจากที่เราเขียนหัวข้อนี้มาแล้วเนี่ย สิ่งที่พวกเราจะต้องทำก็คือการเขียนอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าโรคต่างๆ หรือข้อมูลต่างๆเนี่ยมันคืออะไรบ้างเนาะ โดยที่ให้พวกเราเนี่ยเขียนไปเป็นรายละเอียดเลยนะคะ ว่าโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาคืออะไร กำเนิดมาจากไหนอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อเป็นการที่ว่าเราจะได้ฝึกซ้อมแล้วก็จะได้ดูว่าเวลาเราพูดจริงแล้วเนี่ยระยะเวลาเนี่ยมันเหมาะสมหรือเปล่านะคะ กับเนื้อหาที่เราจะต้องพูดค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือส่วนสรุปนั่นเองค่ะ ส่วนสรุปเนี่ยจะเป็นส่วนที่เราจะต้องทิ้งท้ายนะคะ ก่อนจบการพูดนำเสนอ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็ควรจะเป็นการฝากข้อคิดนะคะ หรือว่าเป็นการฝากคติประจำใจ หรือว่าฝากอะไรต่างๆไว้ ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของการพูดในขณะนั้นๆเนาะ ซึ่งถ้าเป็นเรื่องของโคโรนาไวรัสเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะเป็นการฝากถึงเรื่องเกี่ยวกับให้ประชาชนหรือผู้ฟังเนี่ยได้ดูแลตนเองนะคะ ช่วยกันรักษาสุขภาพแล้วก็ช่วยกันลดความเสี่ยง เพื่อที่จะทำให้สถานการณ์ของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด-19 เนี่ยเบาบางลงนั่นเองค่ะ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะคะ ก็เป็นตัวอย่างของการเขียนประเด็นในการพูดนำเสนอเนาะ เวลาเราไปทำงาน classwork จริงๆแล้วเนี่ย เราจะได้มีแนวทางนะคะ ว่าเราควรจะเขียนรายละเอียดยังไงบ้าง ที่สำคัญที่สุดคือการที่เราเขียนมาเนี่ยนะคะ เราก็ควรจะต้องมีการซักซ้อมเสียก่อนว่า ถ้าเราเนี่ย พูดตามที่เราเขียนไว้แล้วเนี่ย ระยะเวลาเนี่ยมันได้ตามที่อาจารย์กำหนดหรือไม่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยพวกเราจะเขียนมาเท่าที่อาจารย์เจอเนี่ยก็จะเขียนเนื้อหามานิดเดียวนะคะ ซึ่งเวลาเราพูดจริงๆเนี่ย เราจะพูดค่อนข้างที่จะเร็วเนาะ แล้วก็จะทำให้เนื้อหาที่เตรียมมาเนี่ยไม่เพียงพอนะคะ กับเวลาที่มี เพราะฉะนั้นเนี่ย หลังจากที่เราเขียนบทพูดแล้วเนี่ย ก็ขอให้ลองพูดนำเสนอกับตัวเองนะคะ อ่านบทไปด้วยก็ได้นะคะ ซ้อมดูอยู่เนาะว่า มันได้ไหมกับเวลาที่อาจารย์กำหนดนะคะ ถ้าไม่ได้ตรงไหนเราก็เพิ่มเติมให้มันเหมาะสมได้ในภายหลังนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คิดว่าน่าจะพอเข้าใจบ้างเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรา ค่ะสำหรับ classwork ที่ 6 บทพูดนำเสนอของเราในวันนี้นะคะ ก็จะให้นักศึกษาเขียนบทพูดนำเสนอในหัวข้อสิ่งที่ฉันสนใจค่ะ ซึ่งก็เป็นการพูดนำเสนอข้อมูลหรือว่าข้อเท็จจริง โดยบทพูดนั้นเนี่ยก็จะต้องประกอบรายละเอียดดังนี้ค่ะ 1. หัวข้อที่จะพูด เราจะพูดเรื่องอะไร 2. ประเด็นที่จะพูด จะพูดอะไรเกี่ยวกับหัวข้อนั้นๆบ้างนะคะ จากนั้นก็ให้เราเนี่ยเขียนบทพูดโดยแบ่งออกเป็น 3 ส่วนนะคะ คือส่วนต้น ส่วนเนื้อหา แล้วก็ส่วนสรุป โดยบทพูดทั้งหมดนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ 1-2 นาที ไม่ต่ำกว่า 1 นาทีและไม่เกิน 2 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่พวกเราจะทำก็คือเขียนบทพูดมาให้สวยงาม ลองซ้อมดูก่อนว่ามันถึง 1 นาทีไหม ถ้าถึงแล้ว แล้วก็ไม่เกิน 2 นาทีก็ส่งมานะคะ อาจารย์เนี่ยจะมาอ่านทวนให้กับพวกเรา แล้วก็ให้คำแนะนำพวกเราอีกครั้งหนึ่งเนาะ เอาไว้หลังจากสถานการณ์โควิดดีขึ้น แล้วถ้าเรามีโอกาสมาเจอกันตัวเป็นๆที่วิทยาลัย เราจะมาฝึกนะคะ การพูดนำเสนอกันโดยอาศัยบทพูดที่พวกเราส่งมาเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งถ้าเกิดใครมีข้อคำถามข้อสงสัยก็สอบถามได้เหมือนเดิมเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ